ขวัญเรียกขวัญคนโบราณเชื่อกันว่าคนเราตั้งแต่เกิดมานะคะจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าขวัญเป็นของประจำรักษาตัวอยู่ทุกคนขวัญเป็นธรรมชาติที่เร้นลับและสำคัญมากค่ะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่อาจจะทำให้คนที่เป็นเจ้าของขวัญนั้นเจ็บป่วยไม่สบายขึ้นได้ในเมื่อขวัญไม่อยู่กับร่างอย่างเช่นเด็กตกใจด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งผู้ใหญ่ก็มักจะปลอบขวัญว่าขวัญอยู่กับเนื้อกับตัวเธอนี่ก็เพราะเชื่อกันว่าในขณะนั้นขวัญเนี่ยหนีออกจากร่างเรามีสำนวนเรียกคนที่ตกใจสุดขีดว่าขวัญหนีดีฟอหรือไม่ก็ขวัญหายขวัญมีกำลังตามวัยตามอายุของบุคคลคือเมื่อยังเล็กยังเป็นทารกอยู่ขวัญก็มีกำลังอ่อนมักตกใจง่ายขวัญหนีง่ายเราจึงมักเรียกคนตกใจง่ายว่าขวัญอ่อนคือยังไม่แข็งแรงครั้นบุคคลโตขึ้นแข็งแรงขึ้นขวัญก็มีกำลังแข็งแรงขึ้นคือไม่ตื่นตกใจง่ายทางลาวค่ะดูเหมือนจะเชื่อกันว่าขวัญของคนเราเนี่ยออกจากร่างเวลาหลับเช่นมีเรื่องเล่าว่าคนสองคนเดินทางเข้าไปในป่าเมื่อถึงปลายทางแล้วคนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนจึงลงนอนแล้วก็หลับไปขณะนั้นเพื่อนอีกคนนึงและเห็นจิ้งหรีดเนี่ยคลานออกมาจากศีรษะของเพื่อนคนที่นอนหลับจิ้งหรีดตัวนั้นค่ะได้เดินไปตามกอหญ้าและลงไปที่ริมแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆสักครู่หนึ่งก็กลับมาแล้วก็หายเข้าไปในศีรษะของเพื่อนคนนั้นอีกต่อจากนั้นค่ะเพื่อนก็ตื่นขึ้นมาแล้วเล่าให้ฟังว่าเขาฝันว่าเขาเนี่ยเดินเข้าไปในป่าก็ได้อาบน้ำในแม่น้ำชักหวาดเสียวนะฟังแล้ว ตามความเข้าใจของไทยเรานะคะเมื่อเด็กตกใจเนี่ยเรามักคิดว่าขวัญเด็กนั้นหายหรือว่าออกจากร่างหลบหนีกระเจิดกระเจิงไปอยู่ตามป่าตามดงเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องมีการทำพิธีเรียกขวัญหรือทำขวัญลักษณะพิธีที่ทำก็จัดอาหารที่น่ากินมีรสอร่อยใส่ภาชนะพร้อมด้วยบายสียกมาตั้งตรงหน้าผู้ที่ขวัญหนีหรือว่าขวัญหายแล้วผู้ใหญ่ในที่นั้นเป็นผู้กล่าวเชิญขวัญให้กลับมาด้วยวาจาอันอ่อนหวานขอให้ขวัญเนี่ยกลับมาอยู่กับเจ้าของต่อไปคำเรียกขวัญนั้นมีต่างๆกันแล้วก็แต่ที่จะนำมาฝากกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นคำเรียกขวัญของชาวพื้นเมืองอุดรมาให้ฟังเป็นตัวอย่างกันสักตอนหนึ่งนะคะลองฟังกันดูนะคะซึ่งอาจจะไม่สันทัดในภาษาทางอุดรเขานะคะต้องบอกว่าต้องออกเสียงตามธรรมดาแล้วกันนะคะ มาเยอขวัญเอ๋ยเจ้าอย่าได้ไปเที่ยวเกิดในท้องนางอย่าได้ไปเที่ยวคว้างในท้องเหินอย่าได้ไปอยู่เถื่อนกว้างนำผีอย่าได้ไปอยู่คีรีนำเพศให้เจ้ามาฮอดเขตเมืองคนถึงเรือนตนอย่าได้ย่านขวัญผู้หัวล้านให้เอาผ้าปกหัวมาเยอมาอยู่เรือนนำหลานเจ้าเยอมาอยู่ชานนำลูกเจ้าเยอมาอยู่เรือนพื้นแป้นหญ้าแฝกมุงหนาเจ้าเยอมาอยู่เรือนพื้นแป้นหญ้าคามุงถี่เจ้าเยอเสาเรือนเจ้าพอช้างลากฟากเรือนเจ้าพอช้างเข็นเส้นเรือนเจ้าพอช้างแก่หลังใหญ่เข้าอยู่สบายมีฝาลายยืนและพื้นแป้นบอกข้างอันใดสายใจเจ้าอยู่เลี้ยงคู่แก้วเมียขวัญรักแพงกันเหลือแลพ่อแม่เจ้าบ่ได้ขายตายายเจ้าบ่ได้จ่ายไม้ค้อนสั้นพอได้ดีไม่ต้องอีบอได้ฟาดบอได้ประมาทเจ้าจักยามมาเยอขวัญเอ่ยมาอยู่เรือนเสาแก่นเจ้าเยอมาอยู่แท่นสนอ่อนเพียงเจ้าเยอมานอนเตียงร้านไม้เจ้าเยอมีทั้งศาสตร์ผืนกว้างปูซอนหมอนหัวลายซ่อนเสือปากปีนเฮือหัวแดงไหมดำแดงปักแล้วประดับแก้วอยู่หองหองมาเยอขวัญเอ่ยมาเฮียงหมอนคู่เมียเข้าในห้องมาอยู่เรือนอย่าคลานมาอยู่บ้านอย่าอายเจ้าอย่าได้ไปกินข้าวดอมเพจผีพลายอย่าได้ไปกินงายนำพลามเท่าผีปู่มาอยู่เท่านำหลานเจ้าเยอมากินข้าวกับเอือดดอมลูกเจ้าอย่าได้เที่ยวมากินข้าวดอมเมียอย่าได้เบื่อมาซ่อนเสือหมอนลายให้หน้าเจ้าแดงปานหงอนไก่ไหลเกลี้ยงปานควายนาให้หน้าเจ้าบานปานดอกจานเดือนสี่ทุกพี่พร้อมฝ่ายทุกพี่พร้อมฝ่ายเล่าสู่ขวัญก็มีแลเอหิก็จงเข้ามาเถิดการเรียกขวัญนี้นะคะก็ดูจะมีความคิดเหมือนกันคือเกรงว่าขวัญเนี่ยจะไปลำบากได้รับทุกข์ทรมานพวกกะเหรี่ยงเมื่อจะเรียกขวัญหรือวิญญาณเขาจะต้องเส้นบูชาด้วยข้าวปลาไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมียและกล้วยเคาะบันได3ครั้งร้องว่าบรื้อวิญญาณเอ๋ยอย่าไปเชือนแชอยู่ข้างนอกเลยฝนตกก็จะเปียกแดดออกก็จะร้อนยุงริ้นปลิงทากก็จะกัดสูบกินเลือดเสือก็จะขบกัดฟ้าก็จะทับเจ้าบรื้อวิญญาณเอ๋ยกลับมาเถิดที่นี่จะทำให้เจ้าเป็นสุขไม่ต้องอนาทรร้อนใจมาเถิดมากินอยู่ในที่ซึ่งมีกำบังพ้นจากลมแล้งแลพายุเสร็จแล้วค่ะก็เอาของเหล่านั้นเนี่ยรับประทานกันแล้วเอาเชือกเนี่ยมาเสกเป่าผูกมือตามเรื่องของกะเหรี่ยงที่กล่าวมานั้นนะคะก็บอกว่าก็คล้ายๆกับที่ไทยเราเนี่ยทำอยู่คือเมื่อกล่าวเชิญขวัญเสร็จแล้วก็ให้เจ้าของขวัญเนี่ยกินอาหารที่จัดมานั้นบางทีก็มีการผูกข้อมือด้วยได้เพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยแต่การเรียกขวัญทำขวัญนี้ค่ะก็ไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะภาคหนึ่งทินหนึ่งก็มีพิธีไปอย่างหนึ่ง อย่างเช่นในเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะคะตอนทำขวัญพลายงามก็มีกลอนตอนหนึ่งว่าครั้นพบค่ำย่ำค้องทองประสีเรียกยายปลียายเปลเข้าเคหาเย็นบายสีนมแมวจ่อแก้วมาใส่ข้าวปลาเปรี้ยวหวานเอาพานรองเทียนดอกไม้ไข่ข้าวมะพร้าวพร้อมน้ำมันหอมแป้งปรุงฟุ้งทั้งห้องลูกบลำกำไลไขออกกองบอกว่าของพ่อเจ้าแต่เยามาเอาสอดใส่ให้หลานสงสารเหลือด้วยหน่อเนื้อนึกรักเป็นหนักหนาเหมือนพ่อแผนแสนเหมือนไม่เคลื่อนคลาทั้งหูตาคมสันเป็นมันยับพลางเรียกหาข้าคนมาบนหอให้นั่งต่อต่อกันเป็นอันดับบายสีตั้งพลั่งพร้อมน้อมคำนับเจริญรับมิ่งขวัญรำพันไปการเล่าขวัญพลายงามเนี่ยออกจะพิเศษกว่าธรรมดานะคะคือมีทั้งไทยลาวและรามัญนะคะโดยเฉพาะรามันหรือมอญนั้นก็มีกลอนอยู่บทหนึ่งเหมือนกันว่าแล้วพวกมอญซ้อนซอเสียงอ้อแอร้องทะแยย่องกระเนาะใหญ่เตาะเหยอรนายพลายงามพ่อสามเชยปันเอ้ยกกกระเนียงเกลียงเกลิงให้อยู่ดีกินดีมีเมียสาวเสียงกราวกลตะละเลิ่งเคลิงมวยบามาขวัญจงบันเทิงจะเปิงยิอีกะปิปอนสารามันนั้นนะคะเขาเรียกการร้องว่าทะแยไทยเราเนี่ยมักเรียกการร้องของพวกมอญว่าทะแยมอญคือการร้องแบบมอญภาษามอญในกลอนที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีคุณจำปายิงเจริญนะคะก็ได้คำอธิบายไว้ว่าย่องกระเหนาะหรือว่าร่องกระเหนาะเนี่ยหมายความว่าดูทางนี้ย่ายต่อเหยหมายความว่าแม่ทั้งหลายเอ๋ยอละนายเป็นคำทำนองโอ้นายเอ๋ยคำว่านายแปลว่านายบางทีก็ใช้เรียกผู้ที่บวชแล้วนะคะกกกระเนียงเกลียงเกลิงค่ะวังนี้นี่ก็บอกว่าเพี้ยนมากนะคะตามเรื่องเนี่ยน่าจะหมายถึงขวัญที่ระหกระเหินจงกลับมาเนียงกราวค่ะก็ควรจะเป็นนัวกลาวหมายความว่าอย่างเคยมาอย่างเดิมอะไรแบบนี้นะคะกลตะละก็แปลว่าท่านความหมายไปในทางยกย่องนะคะเรื่องเคลิงก็น่าจะเป็นเกลียงเกลิงซึ่งแปลว่ากลับมาคำว่าเปลือคำว่าเกลิงเนี่ยแปลว่ามานะคะมวยแปลว่า1บาก็แปลว่า2จะปึงยิแปลว่ากินข้าวหน่อยอีกะหรืออีกะแปลว่ากับปลานะคะกะเนี่ยแปลว่าปลานะคะแต่ถ้าเกิดว่าคำว่ากะในภาษาของ อิสลามนะคะก็จะเป็นพี่นะคะ พี่ผู้หญิงนี่นะคะปีปอนแปลว่า3 4นะคะเมื่อรวมแปลทั้งหมดแล้วนะคะคงได้ความว่าพวกมอญร้องทะแยว่าดูทางนี้เถิดแม่ทั้งหลายเอ๋ยขวัญของพ่อพลายงามที่ระหกระเหินไปจงกลับมาอยู่ดังเดิมให้อยู่ดีกินดีจนกระทั่งโตเป็นหนุ่มได้มีเมียสาวขอขวัญเจ้าจงกลับมากินข้าวกับปลา 3-4 ตัวนี้เถิดตามความหมายในบททำขวัญต่างๆนะคะรวมทั้งภาษารามัญดังกล่าวก็จะเห็นว่ามีข้าวความตามวิธีทำขวัญดังได้อธิบายมาแล้วข้างต้นทุกประการค่ะ ขัดสมาธิค่ะการนั่งขัดสมาธินั้นค่ะเป็นการนั่งตามความนิยมของไทยอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยจะนิยมนั่งเฉพาะผู้ชายค่ะในพจนานุกรมอธิบายว่าการนั่งขัดสมาธิเป็นการนั่งคูเข่าทั้งสองให้แบะลงที่พื้นแล้วก็เอาขาไขว้กันทับฝ่าเท้าถ้าเอาขาซ้อนทับกันเรียกว่าขัดสมาธิสองชั้นถ้าเอาขาขวาทับขาซ้ายเป็นขัดสมาธิราบถ้าเอาฝ่าเท้าทั้งสองข้างขึ้นข้างบนเรียกว่าขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิราบและขัดสมาธิเพชรนั้นเป็นลักษณะการนั่งของพระพุทธรูปตามประเพณีของไทยนะคะสมัยที่นิยมนั่งรับประทานข้าวกับพื้นเรือนผู้ชายเนี่ยนิยมนั่งขัดสมาธิแต่ถ้านั่งฟังเทศน์ฟังพระสวดหรือเกี่ยวกับพิธีต่างๆนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นนั่งพับเพียบผิดกับพวกบาหลีค่ะพวกผู้ชายเนี่ยเวลาไหว้พระก็จะนั่งขัดสมาธิพนมมือตามธรรมเนียมชวาโบราณนะคะพวกขุนนางเนี่ยก็จะนั่งขัดสมาธิถวายบังคมในจดหมายเหตุเสด็จประพาสเกาะชวาในรัชกาลที่5นะคะก็กล่าวว่าประเพณีขุนนางชวาคลานเข้าเฝ้าพอมาถึงหน้าท้องพระโรงนั่งขัดสมาธิเรียงกันเป็นแถวๆตามชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยพวกผู้ใหญ่ที่ตำแหน่งเฝ้าบนท้องพระโรงคลานขึ้นบันไดขั้นหนึ่งต้องนั่งลงขัดสมาธิยกมือถวายบังคมถึงหน้าผากพร้อมกันครั้งหนึ่งและขึ้นอีกขั้นหนึ่งนั่งถวายบังคมอย่างนั้นพร้อมกันอีกขั้นหนึ่งทุกขั้นบันไดไปจนถึงที่นั่งเฝ้าตั้งแต่แรกเข้าไปหลายนาทีจนถึงที่นั่งอันนี้คือถ้าจะว่าไปคือถ้าหากว่าบันไดมี5ขั้นใช่ไหมฮะก็จะทำ5ครั้งประมาณนี้นะคะประเพณีของไทยนะคะผู้ชายไทยเนี่ยเมื่อจะกราบไหว้บูชาพระก็จะนั่งคุกเข่าหรือจะถวายบังคมก็เช่นเดียวกันนะคะคือเหมือนแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะนอกจากขุนนางชวานะคะขุนนางยวนเนี่ยก็นั่งขัดสมาธิก็ในเรื่องพงศาวดารรัชกาลที่1นะคะว่าเมื่อองค์เชียงสือเข้าเฝ้านั่งขัดสมาธิตามเพศยวนอันหนึ่งค่ะปรากฏหลักฐานจากรูปสลักสมัยโบราณในประเทศไทยค่ะผู้ชายเนี่ยนิยมนั่งขัดสมาธิแล้วพนมมือไหว้นะคะไปที่ขันโตกนะคะขันโตกเนี่ยเป็นภาษาชาวเหนือนะคะหมายถึงสำรับกับข้าวของชาวล้านนาไทยในสมัยโบราณค่ะขันโตกเป็นภาชนะคล้ายถาดทำด้วยไม้สักแต่ว่ามีขาสูงรูปร่างเนี่ยคล้ายตะลุ่มของพระภิกษุทางภาคกลางสมัยเมื่อ 40-50 ปีมาแล้วนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีบางแห่งนะคะเพราะว่าเมื่อสักประมาณเกือบ10 ปีนะคะก็ยังเคยเห็นนะตามวัดบางที่ก็จะใช้อยู่นะคะที่ฉันยังเคยเห็นนะคะส่วนพระภิกษุทางเชียงใหม่นะคะยังคงฉันอาหารในขันโตกกันอยู่ประชาชนทั่วไปหรือว่าที่ฐานะยากจนไม่ใช้ขันโตกนะคะเพราะว่าการมีอาหารหลายๆอย่างตักใส่ถ้วยวางในขันโตกจนเต็มเกินกำลังของคนจนๆนะคะต่อมาค่ะเมื่อมีงานเลี้ยงจึงจะจัดขันโตกสักครั้งหนึ่งจนประเพณีการกินขันโตกเกือบจะหมดไปค่ะครั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2496 นะคะอาจารย์ไกรศรีนิมมานเหมินคือถ้าหากว่าใครที่เคยไปเชียงใหม่นะคะก็จะเห็นถนนอยู่เส้นหนึ่งนะคะนิมมานเหมินนะก็เรียกว่านิมมานเหมินนี้ก็เป็นตระกูลเก่าตระกูลแก่ตระกูลหนึ่งนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอาจารย์ไกรศรีนิมมานเหมินเนี่ยนะคะท่านได้รื้อฟื้นนำมาใช้ในงานเลี้ยงส่งนายสัญญาธรรมศักดิ์ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มิสเตอร์จอร์จวิทนีย์ขึ้นอีกนะคะจนคนไทยภาคเหนือแล้วก็หน่วยราชการต่างๆนะคะได้ยอมรับว่าการเลี้ยงแบบขันโตกเนี่ยเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของล้านนาไทยนิยมจัดเลี้ยงรับรองแขกเมืองหรือผู้ที่ไปเยือนและในการเลี้ยงขันโตกครั้งแรกๆนะคะอาจารย์ไกรศรีนิมมานเหมินเนี่ยก็ได้แนะนำให้ผู้ที่ร่วมงานเนี่ยแต่งกายแบบพื้นเมืองคือสวมเสื้อหม้อห้อมซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับงานเลี้ยงขันโตกไปด้วยเวลาที่เขาจัดขันโตกนะคะเขาก็จะมีการแสดงด้วยนะคะเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปนะคะทางภาคเหนือแล้วก็เขารับด้วยขันโตกนะคะตอนนั้นคณะเราไปกันเป็นคณะใหญ่นะคะแล้วเขาก็จะมีการแสดง คือที่ศูนย์วัฒนธรรมนะคะของเชียงใหม่นี่แหละนะคะหลายปีแล้วนะคะก็มีการแสดงให้เราได้ดูด้วยนะคะก็เป็นวัฒนธรรมนะคะอย่างหนึ่งของไทยเรานะคะที่สามารถที่จะไม่อายใครนะคะกับสิ่งที่เรามีนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ